วันหยุดนี้มีที่ไปกันยัง มาพบกันอีกแล้วนะ ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวไหนกัน ก็มาเที่ยววิวผ่านออนไลน์ก็ได้ ขนาดสั่งของยังสั่งผ่านออนไลน์เลยเนาะ ถ้างั้นวันนี้เราจะพาไปเที่ยวออนไลน์กันนะ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่เพชรบูรณ์กัน ใครที่เบื่อเดินห้างตากแอร์เย็นๆแล้ว ก็มาดูวิวธรรมชาติวิวภูเขา มาตากแอร์ธรรมชาติให้มันเต็มปอดกันไปเลย ไปเที่ยวแต่ละทีนี่นะ เล่าได้ทั้งปีเลย แต่ก็แอบคิดในใจอยู่นะสำหรับใครที่ไปเที่ยวแบบหลายๆที่อ่ะแบบว่าไปเยอะเกิน ก็อย่างว่าละเนาะแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกัน อย่างที่ตรงนี้นะเพื่อนๆที่เราพามานี้ก็เป็นที่ขึ้นชื่อเหมือนกัน สถานที่ตั้งก็อยู่บ้านเนินอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ อันที่จริงอยากให้ฟังเสียงลมนะ เพราะว่าลมนี้แรงมากๆเลย ดูสิมีเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยเนี่ย ใครๆก็อยากจะมาเช็คอินกันที่นี่ วิวนี่เห็นสามร้อยหกสิบองศาเลยนะอาจจะวินเวียนหัวกันหน่อยนะ เพราะว่าเรามือใหม่มือไม่นิ่งในการถ่ายรูปอะโทรศัพท์ที่มีกันสั่นในตัวแบบไหนที่ดีๆก็แนะนำเราหน่อยนะ มาเที่ยวแบบนี้ต้องพกของกินมาเองด้วยนะ ถ้าหิวขึ้นมานี่แย่เลย แต่ตอนที่เราไปนะจะมีร้านไอติม
ลงฝั่งไหนอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่สิ รถเข็น เออ เขาก็ขายแบบสู้ชีวิตมากเลย แบบว่าอยู่หน้าผาเนาะ ก็ยังขึ้นมาขายได้อะแต่ว่าก็มีคนซื้อแหละ หิวไง อ๋อ เกือบลืมเลย จุดท่องเที่ยวที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ก็คือผาหัวสิง สามารถขับรถขึ้นมาได้
โอ้โห
แล้วก็เดินเท้ามาอีกนิดหน่อย เราก็จะได้สัมผัสกับก้อนเมฆแบบนี้เลย ปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจนะว่าสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะเป็นยังไงกันบ้าง สามารถไปเที่ยวได้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆรู้ก็อัปเดตให้เราฟังหน่อยนะ
ดอกอะไรอ่ะ โหลมโคตรแรง ลมโคตรแรงเลยอะ
มาเที่ยวสถานที่แบบนี้เราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดกัน คนอื่นที่มาเที่ยวต่อทีหลังเรานะ เขาก็จะได้เห็นวิวสวยๆ รวมทั้งเซลฟี่ เก็บความประทับใจไว้ว่าเรานี้สามารถพิชิตผาหัวสิงได้ ซึ่งระหว่างทางในการท่องเที่ยวนั้น เราว่าก็คล้ายๆกับการดำเนินชีวิตที่อาจจะมีหลงผิดหรือว่าเดินทางผิดไปบ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้วการดำเนินชีวิตก็ต้องก้าวไปข้างหน้าสำคัญเลยอย่าลืมเชื่อมั่นและศรัทธาว่าตัวเรานี้ก็ทำได้เช่นกัน จะไปแล้วยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตกันจ้า